วันนี้คุณยายจะมาทำมะม่วงหาวมะนาวโห่เชื่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ อ้าวแล้วนะ
มันจะอยู่ได้หลายวัน
เป็นร้าน ร้านค้าบอกที่ต้นหมดแล้วไง
อืมจะมันหมดเลยหมดรุ่นมันก็หมด
ก็เลย หาวิธีแปรรูปก่อนจะได้กินนานๆหน่อย ต้องเด็ดก้านมันออกก่อนนะขั้นแรก
อืม
จริงๆเขาใช้สีอะไร ได้หมด
สีแดงมันก็ดูสวยขึ้นอย่างนี้ ถ้าสีขาวมันก็คงเฉยๆอย่างไงดู มาอยู่ในตู้เย็นมันก็อยู่ไปที่เชื่อมแล้ว
ถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่แช่ก็อยู่ได้เรื่อยๆก็
ไม่นานหรอก
ถ้ามันเสียมันจะเป็นเมือกๆหมดใช่ไหม
อืมตรงนั้นไม่เห็นเสียที่ไหนมันหมดทุกสี มันทำไว้แล้วก็กินกันน้ำผงน้ำแข็งเออ
กินหมดก่อน ถ้ามันมีเยอะๆก็จะทำเป็นน้ำอยู่แล้ว
น้ำมันออกมาหมด
เหรอ ใส่ไปเลย น้ำไม่ต้องเยอะ
น้ำตาล
ต้องใส่เยอะสิ
อืมเยอะ
สองช้อนสามโอ้โหใส่เยอะจัง
เยอะ เดี๋ยวมันก็เป็นน้ำมันหมด
นะ
ตี ไม่ใช่ไรอ่ะ ถ้าน้ำน้อยเปรี้ยวปริ๊บเลย
เหรอ
เดี๋ยวจากนั้นก็เบามาเลย
ชิมดูก่อนนะ เป็นไงบ้าง
น้อยไปหวานน้อย
ยายบอกน้อยไปอีก ต้องใส่อีก
พอละ
เขามีชื่อเรียกไหมว่าอะไรมะนาวโห่เชื่อม ใช่ไหม
ช่วยเรียกยังไงไม่รู้
เคี่ยวอีกนานเลย พอมันเดือดแล้วก็เบาแก๊ส เดือดแล้วก็เบา
มันก็เหนียวเอง
ขึ้นอีกคุณยายต้องเบาอีกนะ
เดี๋ยวมันร้อนเลอะเทอะเตาหมด
ให้มันรัดตัวเหรอ
อืม
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันใช้ได้ เนื้อมันจะนิ่ม
เอออย่างนี้นะเออนิ่ม
เนื้อมันจะนิ่มลง
เออเออมันก็เหี่ยว
อืม
นี่ต้องไปคุมไฟอย่าให้ร้อน มันก็ตุบๆของมัน
เชื่อมไหม
เออ
กินกับน้ำแข็งได้
แต่เนื้อแยกออกทำให้แห้ง เวลาน้ำเอาไว้ต่างหาก
คุณยายบอกมันยังไม่เหี่ยวใช่ไหมต้องให้เนื้อมันย่นๆเลยใช่ไหม
เออ
ต้องอีกสักพักหนึ่ง
ความหวานมันได้เข้ากัน
เอาหวานแทรกด้วยความเปรี้ยวใช่ไหม แล้วครับเคี่ยวมาประมาณนี้เหรอ
เออ
ดูเนื้อซะก่อน
แต่น้ำมีน้ำแข็งก็กินเนี้ยน้ำแข็งน้ำมัน
มีอะไร
อืม อร่อย มันก็เหมือนน้ำวงน้ำหวานอะไรนะ
นี่ครับเพื่อนๆที่คุณยายเขาทำเก็บไว้ใส่โหลไว้ทานนะครับ มะนาวโห่